สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชเบิดสุขุสุคนครับ มาเบิ่งงัวท้อง8 เดือนกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับถ่ายสูง140ครับลูก2ในท้องครับงัวสดๆครับเชื่องครับ เชื่องแห้งครับงัวตัวนี้ครับจับได้บายได้ครับผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับ ประกันท้อง100%ครับพี่น้องครับบ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ งัวโค้งสร้างดีครับ บือเรื่องย่านนมซีเต้าครับพี่น้องครับ 37,000ครับพี่น้องครับลดแลกแจกแถมครับไผสนใจครับ ไผสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับงัวอยู่บ้านนาหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่ต้องไปรุ่นให้เสียเวลาครับพี่น้องครับงัวท้อง100%ครับ บ่ต้องไปสมอีกครับพี่น้องครับ ท้อง8 เดือนแล้วครับ ไปเลี้ยงอีกจักเดือนกว่านี่ก็ได้รุ่นแล้วครับ 37,000ครับพี่น้องครับเบาๆครับ จัดไปเลยครับมื้อนี้ครับ เบิ่งครับกินเฟื่องครับกินฟางดีครับ กินฟางกินห้ำดีครับกินห้ำใส่น้ำนี่โอ้ยครับเพิ่นจูบกินครับ ท้องไข่อึงลืงเลยครับสุดยอดครับงัวตัวนี้ครับ งัวเชียงครับจับได้บายได้ครับ37,000ครับ เล็บงามครับ เล็บก็งามครับ ใครสนใจโทรมาเด้อครับเด้อบ่าวตึงประกันท้องให้ครับ เบิ่งครับน้ำย่อยงัวท้องครับ สิเป็นเส้นเป็นสายแนวนี้ครับแนวเหนียวแนวนี้ครับน้ำย่อยงัวท้องครับ แนวเหนียวสีเหลืองๆครับขุ่นๆครับ ต่างกันกับน้ำเมือกงัวขึ้นนะครับน้ำเมือกงัวขึ้นสิเป็น ใสๆ แล้วก็สิบ่เหนียวครับ ใสโยดเลยครับอันนี้เป็นเหนียวๆขุ่นๆครับ นี่คือน้ำงัว น้ำเมือกงัวท้องครับพี่น้องครับ สีน้ำตาลครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ37,000ครับงัวประกันท้อง8 เดือนครับพี่น้องครับถ่ายสูง140ครับตัวนี้ครับน่าสนใจแห้งครับ FC ครับ กำลังมองหางัวท้องครับพี่น้องครับ ซื้อตัวนี้บ่ผิดหวังครับประกันท้อง100%ครับ ขาถกขาถอน15 มือครับ อยู่กับบ่าวตึงโดนแล้วครับตัวนี้ครับเรื่องขาถกขาถอนนี่บ่มีครับ สุดยอดแล้วครับ เลี้ยงง่ายๆครับงัวตัวนี้ครับ เอาหยังให้กินก็กินครับ บ่หิกินครับบ่มีปัญหาครับ ลูกสองในท้องครับ โอ้หูแห้งครับพี่น้องครับ37,000ครับพี่น้องครับราคาเบาๆครับ ไกลๆก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับทุกจังหวัดครับพี่น้องครับ บ่าวตึงจัดส่งแถบทุกจังหวัดเลยครับ37,000ครับใครสนใจครับ สอบถามราคาได้ครับ ค่างัวค่าส่งครับพี่น้องครับตกเท่าใดครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับประกันท้อง 100% นะครับ บ่มีลูกยินดีคืนเงินครับเพราะว่าบ่าวตึงจับหัวเพิ่นได้แล้วครับ ลูบหัวเล่นแล้วครับตัวนี้ครับบ่มีปัญหาครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงเลยครับงวดตัวนี้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับ เชื่องแห้งครับพี่น้องครับเชื่องแห้งครับ โคนหางใหญ่ๆครับ งัวให้ลูกดีอีกหนึ่งตัวครับแม่นี่ครับเห็นผลงานเพิ่นมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อโทรหาบ่าวตึงได้ครับ งัวทองตัวนี้ครับประกันทองครับ 100% ครับ สุดท้ายบ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม